เหลาตอก ขูดตอก ผ้าก็ให้เขาได้จักหน่อย ฝนผ้าเขาเขาจักหน่อย ที่เราจักไว้ ตากแดดไว้ ตากแดดไว้ตั้งแต่โดนพุ่นละ ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการ <coughs> เหลาตอก ขูดตอก ขูดตอกแบบโบราณแบบเก่าเรา ขูดตอกติบข้าว คือขูดแบบแต่ก่อน แต่เก่าแต่ก่อน ซุมื้อนี้บางคนเพิ่นก็ อ่า ใช้เครื่องขูด ใช้เครื่องขูดที่เขาเจ้าเฮ็ด เขาเฮ็ดขึ้นมาขาย แต่ว่าเราก็ยังใช้แบบเก่าอยู่ เราบ่ได้เอาแบบใหม่ <coughs> ยังเฮ็ดแบบโบราณอยู่ ขูดตอกก็ได้ ตอกกระติบข้าว ที่เราจักไว้ ตากแดดไว้ ตากแดดไว้ตั้งแต่โดนพุ่นละ มันแห้งละ เราก็เอามาขูด ขูด ขูดแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ สิเป็นอ่อนจักหน่อย อ่อนพอดีพอดีแล้วก็เส้นเกลี้ยง เส้นสะอาดดี เพื่อสิสานกล่องข้าว ติบข้าว อุปกรณ์การขูดก็บ่มีหยังหลาย ผ้าพันมือ <laughs> ใช้งานมาจนว่าขาด ผ้าพันมือก็ได้ ผ้าธรรมดาเรานี่แหละ แต่ว่ามาตัดมาพันๆเอา แล้วก็ผ้า แล้วก็ตอก แล้วก็ถังที่เราเอามาตรงขี้ตอก <laughs> บ่ให้มันปลิวไปทั่ว มันบ่ได้เมี้ยนหลายเที่ย ก็มีเท่านี้อุปกรณ์ก็เลย แล้วก็ขูด ผ้าก็ให้เขาได้จักหน่อย ฝนผ้าเขาเขาจักหน่อย เวลาขูดมันก็สิได้ลื่น วิธีขูดตอก เหลาตอก สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากสานก็อยากเฮ็ดเป็นก็พี้ละ เริ่มจากพี้ละ ตามที่จริงก็เริ่มจากจักตอกพุ่นละมา แต่ว่าโอกาสต่อไปเราก็สิเอาวิธีจักตอกมาให้เบิ่งอีกอยู่ ไม้ที่เรามาเฮ็ดไม้ตอกก็เป็นไม้ไล่ ไม้ไล่ที่เราเอามาจากภูเขา เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วล่ะ ไม้ไล่ปองยาว มันก็หายากแล้ว ไม้ที่เรามาเฮ็ดก็ ต้องปองยาว อย่างน้อยต้องสี่กำครึ่งขึ้นไปหรือห้ากำ ขึ้นไป สั้นหลายก็เฮ็ด กองข้าวใหญ่บ่ได้มัน สิเป็นกองข้าวเตี้ยมันบ่สมส่วนกัน คันเราได้ไม้ห้ากำ ห้ากำหกกำพอดี สี่กำปลายก็ได้อยู่กองน้อย กำเราก็กำแบบนี้นะ กำเอิ้นไม้ห้ากำก็กำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็เอิ้นไม้ห้ากำ ห้ากำก็บ่เต็มห้ากำดีดอก ก็ได้อยู่ส่ำนี้ก็ได้ ไม้เฮ็ดกองข้าวสั้นกว่านี้ก็ได้กองน้อย เราจะเอาประมาณนี้ล่ะ ไม้กัน เวลาขูดเราก็ บ่ให้มันอ่อนจนเกินไปแล้วก็บ่ให้แข็งจนเกินไปให้ ประมาณ ประมาณ สีอ่อนก็บ่อ่อนสีแข็งก็บ่แข็งเอาพอกระเทินนั่นแหละ มันสิพอดีคันเราเฮ็ดอ่อนหลายก็ เวลาเราไปสานมันก็ เป็นติบข้าวแหลวติบข้าวบ่แข็งคันเราเฮ็ดแข็งหลายก็ สานบ่ดี จัดบ่เข้าก็ห่างของเขาห่าง เพราะฉะนั้น การเฮ็ดไม้ตอกนี่ก็สำคัญ คันเฮ็ดไม้ตอกบ่พอดีก็ของเข้าออกมาก็บ่งาม เพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญหลายเติบ เฮาก็เฮ็ดใหม่ๆนี่ก็อาจสิบ่นั่นปานใดสิบ่พอดีปานใด ตอกก็สิมีเส้นอ่อนเส้นแข็งเวลาเฮาขูดเฮาสิกะบ่ถูก ไม้ที่เฮาเอามาเฮ็ด เฮาก็เลือกเอาไม้ที่แก่จักหน่อย คันเอาไม้อ่อนหลายก็ ติบข้าวก็บ่ค่อยงามแหลว สิบ่ค่อยงามแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าก็ จะเอาไม้อ่อนหั้นล่ะ ไม้อ่อนเนี่ยมันเฮ็ดง่าย แต่ว่าเราเน้นไม้แก่ ไม้ไร่น้ำปลา เน้นไม้แก่อย่างน้อยต้องสามปีสี่ปีขึ้นไปค่อยสิเป็นตาเอา <coughs> ตอกเราก็บ่เฮ็ดเส้นใหญ่คันเฮ็ดเส้นใหญ่หลายมัน บ่งาม มาสานแล้วก็กองข้าวก็บ่งาม เอาเน้นเฮ็ดเส้นน้อยๆเส้นตอกน้อยๆเวลาสานแล้วก็มันสิงาม คันผู้มือใหม่ก็ เรียนเฮ็ดนี่ขูดแบบนี้อาจสิบ่ถนัด ก็ ซื้อเครื่องขูดมา ไปซื้อเอาเครื่องขูด มาขูด ลองเบิ่ง มันน่าสิดีอยู่เครื่องขูดก็ได้ เพราะว่าเขาตักเขาปรับใบมีดไว้ให้มันเสมอกันแล้ว ขูดเส้นใดมันก็สิเท่ากัน ความหนาบางมันก็สิประมาณกันแต่ว่าคัน ขูดแบบนี้นี่ ขูดตอกเหลาตอกแบบนี้มันต้องอาศัยความชำนาญนี่ คันบ่ชำนาญก็สิบ่เท่ากันบ่เสมอกัน คันบ่พื้น เอฟ ซี ผู้อยากเรียนสานใหม่ แล้วเครื่องขูดแบบที่เขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จมาหั่นน่าสิดี เพราะว่าเวลาเราป้อนเข้าไปดึงมามันก็สิเสมอกันสู่เส้น ตอกอ่อนแข็งก็สิเสมอกัน แต่คันมือใหม่มาเฮ็ดแบบนี้นี่อาจสิบ่เสมอกัน เวลาคันตอกมันบ่เสมอกันสานแล้วมันก็สิ บ่ค่อยดีปานใด คันตอกอ่อนแข็งบ่เสมอกัน ก็สิจัดบ่เข้าแด่เส้นห่างเอ่อหม้องเส้นแข็งมันก็สิห่าง หม้องเส้นอ่อนมันก็สิเข้าดีอยู่จัดแต่ว่ามันก็สิ บ่เสมอสิบ่งาม
มันก็แล้วบอกเขานี่แหม
อืมมันก็สิแหลวของเขาก็ได้
กับเขาอ่อน ตอกอ่อนหลายนั่นแล้วบ่แข็ง
เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องผู้ใดสิอยากหัดเฮ็ดก็หรือผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ บ่มีปัญหาแต่ว่าผู้สิหัดเฮ็ดก็ ลองศึกษาเบิ่งอยากให้คนรุ่นใหม่นี่ล่ะ ศึกษาไว้เพราะว่าซุมื้อนี้นับมื้อมันสิ เบิดคนเฮ็ด หลังจากที่เรา ใช้เวลานั่งขูดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็ใกล้สิแล้วละ เหลือน้อยละ เหลือประมาณส่ำนี้อีกบ่โดนก็แล้ว ใช้เวลาพอสมควร รวมๆก็อาจสิถึงเป็นสองชั่วโมงพู้นละขูดตอกนี่ก็ได้สั่วสิได้ติ๊บหนึ่ง สั่วสิได้กองข้าวกองหนึ่ง ใช้เวลาโดนพอสมควร ก็บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายปานใด แต่ว่าคันใช้เครื่อง ขูดนั้นอาจสิเร็วกว่านี้ก็บ่จักก็เพราะว่าเราบ่เคยได้ใช้ เราเฮ็ดแต่แบบนี้ เราลึงแบบนี้ก็เลยเฮ็ดแต่แบบนี้ ยังบ่ได้ทดลองจักเทื่อ เครื่องขูด มี เอฟ ซี หลายๆคนก็เจ้าก็ แนะนำให้ใช้เครื่อง ขูดนั่นล่ะ แต่ว่าเราบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเริ่มต้นจั่งใดมันบ่เคย <laughs> เคยแบบนี้ก็เลย เฮ็ดแบบนี้ ตัวสิได้ก็บ่แม่นธรรมดา ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไป ใช้เวลา จักหน่อย บ่โดนก็คาดว่าสิแล้ว ก็สิได้กล่องหนึ่งพอดีหั้นแหละนี่ตรง กล่อง รุ่น ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกก็สิประมาณติบข้าว ผู้เฒ่าพายไปวัดนี่แหละผู้เฒ่าจะไปวัดไปจังหันนี่แหละ ซ่อมเบิ่ง คันเราขูดแล้ว เราก็สิได้ ก่อให้เบิ่ง ก่อสาน เป็นอีกคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สิ เอาให้เบิ่งเฉพาะ ขูดตอกเหลาตอกนี่แหละคลิปนี้ มันสิยาวโพดแล้วก็สิบ่ได้เนื้อหาปานใด คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปสาน เพราะว่าเรากะว่าเฮ็ดเป็นคลิปยาวจนเจ้าของ จนเจ้าของแล้วเป็นกระติบข้าว ก็เลย เราสิมาเฮ็ดซอยเป็นหลายๆคลิป แต่ เอฟ ซี ก็ คอยติดตามเบิ่ง ค่อนข้างสิละเอียดเติบอยู่ เพราะว่าเราเฮ็ดหลายคลิปนี่มันสิได้เนื้อหาหลาย สุดท้ายก็เหลือสองเส้น หลังจากที่เราขูดมา ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง สุดท้ายก็เหลือสองเส้น สองเส้นสุดท้าย
นี่อันนั้นมันหันหน้ามาแล้ว นี่ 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 หืม อีเพียงว่ะ เออมันสิเพียงว่ะ
ก็สิได้อยู่ประมาณ ติบหนึ่ง กล่องหนึ่ง ตอกที่เฮาขูดไว้มื้อนี้ก็ได้
ยืนเบิ้งยืนเบิ้ง ยืนเบิ้งยืนเบิ้งเห็นบ่
คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปสาน สำหรับคลิปนี้ก็
หืม
สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขั้น นั่นก็พี่น้องก็ติดตามเบิ่งคลิปต่อไปก็คือขั้นตอนการสาน สานกระติบข้าว คลิปสิเป็นคลิปเป็นตอนเป็นตอนไปจั่งซี้ล่ะ จนถ้าพ้องแล้วกองข้าวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้สวัสดีครับ